Thank you สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการร้อยหกกูรูท็อปพกกรดิชันอนุอมากเกษตรพืชผลค่ะเราจะมาเปิดมุมมองความคิดกับสุดยอดกูรูด้านกฎหมายค่ะวันนี้ท่านอายการนารงรศิรสรนตอายการพิเศษฝ่ายแผนช่วยเหลือทางกฎหมายสำนักงานคุ้มครองสิทธิและช่วยเหลือทางกฎหมายแก่ประชาชนสำนักงานอายการสูงสุดมาพบกับพวกเราค่ะสวัสดีค่ะพี่นรงค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีครับโอ้โหวันนี้มีเรื่องที่น่าสนใจมากพี่นรองบางคนบอกเอ้ยมันก็เคยได้ยินมาอยู่บ้างใช่นะแต่ทําไมมันถึงยังได้ยินอยู่เป็นเรื่องของสองสาวโวยนะถูกบร จัดผับดังซ้อมจนจมูกที่เขาเพิ่งไปทำไลยกรรมมาคับพี่นรงหักไปเรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อประมาณสักอาทิตย์ก่อนนั้นอ่ะนะคือเขามีการโต้เถียงกันน่ะนะฮะบอกว่าเออไปทำอนาจารลูกค้าชายในห้องน้ำนะฮะนสาประเภทสองใช่ใช่ใช่สารประเภทสองนะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่อุดรธานีอำเภอวังสามหมอนะฮะแล้วก็เป็นข่าวเป็นคราวก็เลยถามว่าเอะในกรณีนี้อ่ะนะพี่นรงมันเข้าไข่ทำร้ายร่างกายใช่ไหมเนี่ยใช่มาลุมกระทืบกันอย่างเงี้ยใช่ ทำไมกล้าคือ,คอในกรณีที่เราไปเที่ยวนะครับลักษณะอย่างนี้ผิดถูกก็ว่ากันไปแต่ว่าในกรณีที่โดนทําร้ายอย่างนี้นะครับถ้ามีการร่วมกันหลายคนมาทําร้ายเรานะครับก็ต้องมาดูผลของมันว่าจากการที่ท่านบอกว่าลุมกระทืบลุมเตลุ่มต่อยเนี่ยผลมันเป็นอย่างไรนะครับ hmm. ผลมันมีหลายระดับก็คือผลแค่ได้รับอันตรายเกี่การได้จิตใจนะครับ <Yeah. S 2> ช้าบวมนะครับหรือพังหก,<ว>กเลยอะไรอย่างนี้ก็อันตรายเกี่การได้จิตใจเฉยๆก็เป็นะหุโทษ นะครับอันนี้โทษแค่จำคุกไม่เกินนะครับหนึ่งเดือนนะครับหรือปรับไม่เกินแค่หนึ่งพันบาทนะครับพี่นรลงรู้ไหมสองสาวน้องสองสาวประเภทสองเนี่ยเขาบอกว่าหลังจากถูกบริการทํรลาย้วเขาก็ขับมอเตอร์ไซค์จะไปแจ้งความรถล้มระหว่างทางอีกบาดเจ็บซ้ำสองสลบไปฟื้นโรงพยาบาลเหล่าเดี๋ยวก็พิสูจน์ได้ว่าที่เจ็บเนี่ยเจ็บหนักเพราะล้มหรือเจ็บเพราะตัวเองโดนทําร้ายซึ่งมันจะสัมพันธ์กับบาดแผลถ้าคุณบอกว่าโดนทําร้ายเนี่ยครับคุณหมอเนี่ยต้องตรวจ นะครับว่าบาดแผลก็้เกิดจากลมรถหรือบาดแผลเกิดจากการทำร้ายนะครับอย่างเช่นที่โดนใบหน้าเนี่ยนะครับถ้ามันไม่มีถลอกเลยนยก็แสดงว่าโดนจากทำร้ายนะครับมันไปดูนิติวิทยาศาสตร์แล้วล่ะแล้วก็การที่ว่าจะบาดเจ็บและมีผลโทษอย่างไรเนี่ยต้องขึ้นกับความเห็นของแพทย์อย่างเช่นแพทย์บอกว่าแก้มชกฟกช้ำหรือดั้งจมูกยุบเนี่ยรักษา14วันหายอย่างนี้ก็เป็นเรื่องของทำร้ายร่างกายนะครับทำร้ายร่างกายไม่ถึงกับสาหัสก็จำคุกไม่เกิน2ปีปรับไม่เกิน4 0 0 0บาทเป็นคดี ไปสู่คดีแขวงอีกนะครับ <Okay. S 1> แต่ในกรณีที่เขาบอกว่าดั้งหักกระโหลกกระโหลใบหน้ายุบเนี่ยนะครับอันนี้อันตรายสาหัสเพราะอะไรเพราะถ้าโดกยุบเนี่ยหมอจะต้องรับรองมาว่า,าบาดเจ็บเนี่ยหน้าเสียโฉมติดตัวหรือเปล่าถ้าหน้าเสียโฉมติดตัวก็เข้าอีกอันนกนหนึ่งถ้าเกิดเป็นกรณีที่ต้องเจ็บป่วยด้วยทุกขเวทนาเกินกว่า20วันคือต้องรักษา45วันอนะกว่าจะ งัดกระดูกออกมาแล้วให้มันต่อกันเพราะกระดูกจะมีแคลเซียมสร้างผลิตมาใหม่ๆเรื่อยๆแล้วก็ประสานกันอย่างน้อย40หรือ45วันแพทย์จะลงความเห็นว่าต้องใช้เวลารักษานะครับประมาณ40วันถึงจะหายหรือ45วันถึงจะหายอย่างนี้ก็เป็นทุกพลภาพหรือป่วยเจ็บด้วยการทุกขเวินาเกินกว่า20วันหรือประกอบกรณีจะกิจไม่ได้เกินกว,ว่า20วันและอย่างกรณีบาง <c oughs> คนถูกทำร้ายในลักษะคือเอามีดมาจ่อคอบ้างไม่ได้ปาดแต่ถลอกพี่นห็ไหมเลือดซึมเลือดซิปอันนี้อันนี้หนักหรือเบาอยู่ที่ความเห็นแพทย ถ้าแพทย์บอกว่ารักษาเจ็ดวันหาย mm hmm. แผลไม่ลึกก็แสดงว่าเราหูโทษโอ้แต่มันอยู่ในจุดที่บาดเสียนะคะแต่เขาก็อยู่นิ้วมือนะครับอยู่นี่นะคะก็ถ้าเป็นไปได้็สามามว่าเขาเลือกแทงได้ไหมเขาเลือกแทงได้เขาใช้วุฒนวีดอันตรายไหมได้เขาจะทําให้แรงได้ไหมได้แต, <c oughs> แต่เขาไม่มีเจตนาจะทําร้ายเขาแค่ทําร้ายจนเปนเหนื่อยให้อันตรายแก่การและจ,จิตใจแล้วมาจอดที่คอเนี่ยนะอ่าแล้วก็เหมือนกัน <c oughs> ก็แต่ถ้ากรีดก็ไปนะครับแล้วปรากฏว่าบาดแผลฉีกนะครับเป็นรอยแล้วก็มีเลือดออกอะไรอย่างนี้อาจจะเป็นทําร้ายร่างกาย2อ5 นะครับหรือถ้าเกิดว่าขีดก็ไปที่คอนะครับโดนหลอดลมโดนอะไรลึกเข้าไปต้องรักษาด้วยอาการต้องเย็บเอ็นเย็บอะไรเข้าไป20วันก็ไม่หาย40วันถึงจะแผลจะหมอลงความอิ่มต้องรักษา60วัน40วันไอ้อย่างนี้สาหัสและนี้เขาต้องไปย้อนดูเจตนาไหมบางคนบอกว่าแหมพี่นรลงบางคนมันก็ฉลาดนะมันทําให้มีเลือดออกอะ่ะพี่นรลงนึกออกไหมไม่หละครับดูที่เจตนาว่าเขาหนึ่งอาวุธที่เขาใช้กับสองความแรงที่เขาทํา กับ3ก็คือโอกาสที่เขาจะเลือกทําได้ไม่แค่ไหนย่างไรเอ้าบางคนก็เป็นนักมวย <K: S 2> เขาเป็นนักสู้เขารู้ว่าต่อยตรงไหนสาหัสแต่แไม่มีเลือดออกนะครับอ,อสาหัสก็ต้องไปดูนะครับไปโดนโดนหน้าอกฟกช้ำก็ต้องดูผลมันกับ2โดนเข้าไปซี่โครงหักนะครับหรือสอกเข้าไปหัวฟาดพื้นไม่ได้เจตนาฆ่าแต่ทําให้หัวฟาดพื้นตายก็ต้องรับผิดฐานทําร้ายผู้อื่นโดยไม่ได้เจตนาฆ่าแต่ทําให้ผู้อื่นต้องเกี่ยวกับความตายโทษมันลดหลั่นไปตามผลของมันอันนี้ต่อยกันนะทะเลาะวิวาทกันครับ นะฮะผู้หญิงทะเลาะวิวาทกับผู้ชายผู้หญิงก็เตะผ่ามาผู้ชายเลยเพราะรู้ว่าตรงนั้นผู้ชายจะได้ไม่ต้องสู้คนคนรันนี่ทษหนักไหมเขต้องดูผลของมันว่าการที่เขาโดนเตะตรงนั้นเนี่ยนะครับแพทย์ลงความเห็นว่าอย่างไรเป็นฟกช้ำธรรมดานะครับรักษา5วันเจวันหายหรือจะเป็นอันตรายเกี่กรารและจิตใจนะครับแล้วก็มีบาดแผลแพทย์ต้องดูใบรับรองแพทย์เพราะฉะนั้นคือต้องบอกว่าเมื่อไปแจ้งความเนี่ยหมอตำรวจต้องส่งตัวเข้าไปตรวจ แล้วก็ความเห็นแพทย์น,นั่นแหละสำคัญที่สุดแล้วเกิดว่าเป็นการไม่รับกันในศาลต้องเอาแพทย์มาเบิกความยอมความกันได้ไหมไม่ได้ครับความผิดเหล่านี้อ้าวก็เดี๋ยวเอากระเช้าผลไม้ไมาให้เอาเงินใส่ซองทาขวัญแล้วก็เดี๋ยวมาคุกข่าวกราบขอเข้ามาแล้วเดี๋ยวพาผู้ใหญ่มาช่วยเจราจารับประกันว่าจะไม่ทําอย่างนี้อีกได้ไหมถอนแจ้งความในกรณีาตามกฎหมายวิทยา295นะครับความผิดทำร้ายร่างกาย3 9 1เกาทำร้ายร่างกายไม่มีน่าติกายสอกาเป็นความผิดที่ยอมความไม่ได้ยอมความไม่ได้นะครับ เว้นแต่เข้าสู่กระบวนการไกล่เกลี่ยตามพรบการไกล่เกลี่ยสองห้าอยกสองที่มีผู้ไกลเกลี่ยที่ขึ้นทะเบียนตำรวจนะแล้วหูโทษเนี่ยไกล่เกลี่ยได้อันนี้เราหูโทษเฉพาะทำร้ายไม่เป็นอะไรกับการเลือดจิตใจมีเลือดบาดแผลฟกช้ำเล็กน้อยเลยแต่มาสองนเก้าอยห้าสองเก้าเจ็ดเนี่ยกฎหมายไม่ให้นะครับกฎหมายบอกว่ายกความไม่ได้ยกเว้นอีกนะเหมือนกันยกเว้นเป็นการกระทำของบุคคลในครอบครัวผัวต่อเมียเมียต่อผัวพ่อเตะลูก อย่างเงี้ยถ้าเป็น295เนี่ยมันยอมความได้พี่นรงคคำว่าครอบครวัวนี่เฉพาะพ่อแม่ลูกหรือว่าข้ามไปพ่อตาเตะลูกเขยแม่ยายตบลูกสะใภ้ลูกอะไรอ่ะได้นิยามตามพรบรเนาะน้องเมียจิกหัวพี่เขยอะไรนี้ถือว่าเป็นครอบครวัวไหมหรือว่าห่างไปกว่าน,นั้นไม่ได้ครับก็บนิยามตามพรบรบุคคลในครอบครวัวหมายถึงบุคคลที่เป็นสามีภรรยาหรือเคยเป็นสามีภรรยานะครับหรือบุคคลที่อยู่อาศัยอยู่ในครัวเรือนเดียวกันหรือบุคคลที่ต้องพึ่งพาอาศัยคนใช้นะครับหลานที่เอามาเลี้ยง นะครับรวมทั้งปู่ย่าตายายที่อยู่ในครอบครัวนี่เป็นหมดฉะนั้นถ้าเกิดจะบอกว่าน้องเมียนะอาจะนับได้ก็ต่อเมื่อเขาอยู่ในบ้านเดียวกับเราแล้วเขาพึ่งพาใสยเราถูกต้อง้าเขาอยู่คนลงหมู่บ้านอยู่ลราคนจังหวัดก็ไม่ใช่บุคคลในครอบครัวแล้วเรามาตีกันแล้วจะบอกว่าเป็นคนในครอบครัวยอมความไม่ไ้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ครับอ๋อเข้าใจเข้าใจผมใช้หนังแจวในบ้านนี่ถือเป็นบุคคลที่ต้องพึ่งพาหรือเมียนมาหรือลาวกัมพูชาที่ได้มาเป็นลูกจ้างเรา ก็เป็นบุคคลในครอบครัวอ่ะอย่างแต่ว่าเขาชนะคดีกันไปแล้วนะครับคุณทนายเกิดผลนะฮะแต่ที่บอกว่าน้องฟ้าจําได้ไหมที่ถูกนายจ้างทําร้ายอะค่ะครับอ่าเด็กทํางานบ้านแต่อันนั้นต่อให้เป็นเด็กทํางานบ้านแต่มันก็รุนแรงมากใช่ครับอันนั้นก็เป็นสาหัสมันสาหัสก็จะมายอมความไม่ได้เพราะมนยอมความได้เฉพาะความผิดฐานทำ้ายร่างกายในบุคคลในครอบครัวให้ถือเป็นความผิดยอมความได้เพื่อประสงค์ที่จะให้ครอบครัวสมานฉันกันแล้วก็ใช้วิธีครอบครัวมาทําบันทึกก็ตกลงบันทึกแก้ไขซะ ะนะครับนั่นคือกฎหมายความแรงในครอบครัวนะครับแต่อย่างเคสนี้เป็นบุคคลภายนอกกันเนี่ยนะครับการที่กัดไปทําอย่างนี้มีผลดูสองทางคือทางอาญาต้องดูความเห็นของแพทย์แล้วก็ดําเนินคดีตามข้อหานั้นแล้วก็เมื่อสองคนตั้งแต่สองคนขึ้นไปร่วมกันทําร้ายเขาก็เป็นการร่วมกันทําร้ายหรือร่วมกันทํร้ายสาหัสหรือร่วมกันทําให้เกิดอันตรายแก่กายและจิตใจต้องดูผลตรงนั้น <c oughs> ต่อให้ร่วมกันแต่ทําไม่สาหัสก,ก็ถือว่าไม่สาหัสไหมหรือว่าไม่ได้แล้วต้องดูแพทย์เลยถึงบอก,กครับแพทย์จะบอกเองว่า คนนี้เจ็บเท่าไหร่อย่างไรอย่างนี้อะพี่พี่นรท์ลงคุณผู้ฟังนึกภาพตามนะแท็กซี่กับรถปาดหน้ากันกับรถส่วนตัวเลื่ออะไรก็แล้วแต่ลงมาเลยถอดกระปุกเกียร์มาปุ๊บถือเลยฟาดกันเลื่อนไม่ออกแต่ช้ำก็คือเจ็บกันทั้งคู่อยู่่ทีพกรณีเจ็บกันทั้งคู่ทายังไงอะถ้าเจ็บกันทั้งคู่นี่คือต่างฝ่ายต่างสมัครใจในการทะเลาะวิวาดกันแต่คนก็มีสิทธิแจ้งข้อหาซึ่งกันและกันงั้นถอนแจ้งความได้ไหม ก็ไม่ได้ก็เป็นความผิดอนยมความไม่ได้อยู่แล้วเอาก็คุยกันตกลงเอางี้ไม่อยากมีเรื่องพิ่รณลงอย่าฟ้องปุ๊กอย่าเขาไม่ต้องแจ้งความนะครับจร่งๆถามก็คือไปแจ้งความหรือเปล่าล่ะถ้าตกลงกันได้คนโกรธมันก็แจ้งไงฮะแต่พอถอดไม่ได้นะครับใช่ไหมครับแล้วก็ต้องไปดูผลมันที่คนปุ๊กเพราะลงมือพร้อมกันทั้งคู่นะดวงวปหัวแตกสารบอกรักษาสิบสี่วันหายก็ทำร้ายธรรมดาถ้าบอกเราก็ล้อกันเล่นเพื่อนกันแย่กันเล่นก็ตัวอยู่ที่แจ้งความถ้าแจ้งความไปแล้วเนี่ยก็มันเป็นยงความไม่ได้จริงบอกแค่นนั้เอง ราวนี้มาดูตรงนี้คุณพกสําคัญอยู่ที่เขาบอกว่าไงครับเขาไปติดต่อสถานบริการสถานบริการบอกไม่สนสถานบริการบอกอฉันไม่รับผิดชอบบริการเขาดูกล้องวงจรกล้องวงจรปิดเข้าไปดูเลยนะครับอยากดำเนินคดีกับการก็ดําเนินคดีไปอันนี้เนะี่ยอาญาสถานบริการอาจจะไม่ผิดนะเพราะสถานบริการเขาไม่ได้มาร่วมลงมือกระทาด้วยไม่ว่าจะเป็นบุคคลหรือเจ้าของแต่มาดูเรื่องกฎหมายแพ่งละพาณิชต้องไปดูความผูกพันระหว่างสถานบริการกับการ ว่าเขาผูกพันกันแบบนายจ้างกับลูกจ้างใช่ปะ่ะใช่อย่างสถานบริการบอกจ้างนายกรนายขอนายคอที่เป็นกาศ4คนเนี่ยเดือนละเท่าไหร่แล้วก็เป็นสัญญาจ้างมีประกันสังคมสามสามด้วยอย่างนี้นายจ้างต้องรับผิดในทางการที่ลูกจ้างกระทําและไปละเมิดกับคนอื่น,นฟ้องแพ่งได้ถูกอไหมครับเรียกค่าเสียดังแพ่งจากนายจ้างได้ ถ้าเขาเป็นขอโทษนะครับถ้าเขาเป็นจ้างเหมามจ้างเ,เหมาก็เป็นตัวการตัวแทนที่ผมจะพูดต่อไปบทบญัติในมิมาตรานี้ให้นํามาใช้ถึงตัวการตัวแทนโดยนุ่ลลมด้วยก <ừ> ็คือผมเนี่ยเป็นตัวการคุณเป็นตัวการผมเป็นตัวแทนผมทําแทนร้านของคุณเอางี้ปุ๊กเปิดผับแห่งหนึ่งใช่ปุ๊กรู้ว่าพี่นรงเป็นผู้มีอิทธิพลกว้างขวางเลี้ยงคนไว้เยอะบอกพี่นุ่่เอาปุ๊กให้พี่นรงเดือนละแสนเลย ส่งการมาให้ทุกคืนขอหกนายเข้าตั้งแต่นี่เลยสี่โมงเย็นมากินข้าวเย็นที่ผับไม่พูดเหมือนเปิดจริงๆนะเนี่ยอยู่กันถึงตีสี่เลยให้ให้เคลียให้จบแขกกลับหมดเหมาไปเลยเดือนละแสนไม่ได้เป็นลูกจ้างนายจ้างแต่เป็นตัวการตัวแทนเขาเลยเป็นตัวการตัวแทนแล้วก็เป็นตัวแทนเชิดด้วยพะใครเข้ามาก็รู้ว่านี่คือเจ้าของสถานบริการก็ก็กาศของสถานบริการตรงนี้นะครับความรับผิดที่นายจ้างต้องรับผิดร่วมกับลูกจ้างเนี่ยให้นํามาใช้กับตัวการตัวแทนต้องรับผิดแทนตัวตัวแทนด้วยในกรณีตัวแทนไปทําการ ในทางการที่เป็นตัวการมอบหมายหรือเชิดให้ทําก็เราบอกว่าเราไม่ได้ให้เขามาตีแขกมันตัดสินใจทําเองมันก็เป็นหน้าที่ของรัามปลอดภัยแล้วก็คาดหวังได้ว่าถ้าเกิดมีเหตุการณ์คนเหล่านี้จะเข้าไปดาเนินการอย่างไรเขาทาเกินคําสั่งก็เขาพิสูจน์เอาในศาลต้องพิสูจน์เอาในศาลนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ครับในคดีอย่างนี้น้องสองน้องสาวประเภทสองเนี่ยเมื่อแจ้งความดําเนินคดีแล้วต่อมาพนักงานในพนักงานสอบสวนเนี่ยสมมติทําความเห็นสั่งฟ้องส่งอายการ นะครับอายการก็พิจารณาแล้วสมมุติว่าพยานหลักฐานเพียงพอที่จะสั่งฟ้องอายการก็จะยื่นฟ้องต่อศาลว <c oughs> ่าจะเป็น3ามเกาหทำร้ายร่างกายธรรมดาบาดเจ็บหรือ2องสาทำร้ายร่างกาย3 9มสสาหัสอยู่ที่อ่าอยู่ที่พิสูจน์ของแพทย์หลังจากนั้นอัยการจะแย้งสิทธินะ <c oughs> ให้เขามารับอ่ามาชดใช้ค่าเสียหมยทดแทน พี่นรงสมมุติว่ามันเลยตามเลยอ่ะก็คือมันตีไปแล้วอ่ะมันซ้อมไปแล้วแต่ว่าอยากผ่อนหนักให้เป็นเบาครับเราก็ไปขอโทษคนที่เราตีได้ไหมแล้วเราก็เอาเงินไปให้เขาไปปอบขวัญเยียวยาเขาเราก็นู่นนี่นั่นแล้วแล้วศาลจะลดโทษเออศาลจะอันก็พอใจจนบันทึกว่าได้รับการชดใช้ค่าส่วหนยทดแทนได้ปรับความเข้าใจจนเป็นที่พอใจดีแล้วนะครับผู้เสียหายไม่ติดใจดําเนินคดีแพ่งและคดียาากับผู้ที่กระทําผิดอีกต่อไปได้ใบนี้สักใบไปในศาลเนี่ย จำเลยหรือผู้ชายก็สบายใจเอ้ยผู้ต้องหาก็เริ่มดีขึ้นแล้วศาลอาจจะใช้ดุลพินิษในการรอการลงโทษได้ถ้าดูพฤติการแล้วไม่ร้ายแรงจนถึงขนาดว่าที่มาทําทั้งหมดเนี่ยเพราะไม่ได้สํานึกกระทาความผิดหรอกเพราะจํานวนตอนหลักฐานศาลก็อาจจะไม่รอก็ได้ต้องดูวิดีโอหน้าร้านนั่นแหละผมเชื่อว่ามีนะครับหรือไม่ก็วิดีโอคนข้างบ้านนั่นแหละไม่ใช่มีเฉพาะที่ร้านคุณร้านเดียว ตำร,รวจเองถ้ารู้อย่งนี้ก็ไปขอวิดีโอ C C T V จากกล้องวงจรปิด C C T V จากเทศบาลเมือง C C T V จากบ้านคุณอนุมาที่อยู่ตรงข้ามอย่างนี้ก็ได้เดี๋ยวเขาก็ไปหามานะครับถ้าเกิดใครจะมาตีเราเราบอกพี่อย่านะมันเป็นคดียา,ยาถอนฟ้องไม่ได้นะถ้าผมแจ้งความแล้วเป็นคดีเลยนะพี่ชี้นิ้วอย่างนี้เลยโดนหนักจะโดนจะโดนนิ้วก่อนนะจะโดนนิ้วก่อนพูดไม่ควรพูดอย่างนี้ใช่ไหม <c oughs> มันพูดได้ครับเตือนสติเ็าได้บอกอย่านะอย่านะหรือบ,บางคนก็อย่านะถ่ายรูปอยู่นะ คนจะกลัวกล้องคนจะกลัวไอตัวที่เราถ่ายงนี้แหละเพราะมันเก็บไว้เป็นหลักฐานนะอย่านะมีกล้องวงจรปิดนะทําอะไรไว้เนี่ยคุณไปไหนไม่รอดนะโอ้สมมติเราไปเจอกันบนท้องถนนแล้วมีปัญหาเฉียวเฉียวกันแล้วลงมาเขาจําท่าจะซ้อมเราพี่อย่านะหน้ากล้องผมใรถผมมีกล้องนะกล้องวงจรปิดอยู่ข้างบนมีนะกล้องบันทึกมาแล้วรถคันนั้นก็มีนะพี่นะพี่อย่าทำผมนะเขาจะฉกคิดนะเอ้ยเขาก็ไม่กล้าแล้วจะเปลี่ยนเป็นดีเลยพูดอีแบบมึงเลยนะครับมันจะเป็นอย่างนี้นะครับนี้เราถือมือถือไปได้ไหมเราถือมือถือรถไปเลย พี่เรามาคุยกันดีๆด,ดีกว่าผมถ่ายคลิปอยู่นะครับ<ด>พี่ผมไลฟ์สดอยู่นะโอ้โหล้วก็จะถามไทยทำไมไมึงไม่สิ้นไลฟ์ล้วก็จะเล่ากันอีกเรื่องไทยอีกผมกลัวพี่ตีผมแต่เป <ผม S 2> ็นสิ<ะ>ทธิ์ของเรา ก็วิ่งให้เร็วแล้วกันได้นะครับคุณผู้ฟังมันต้องหาวิธีการป้องกันตัวเองเนี่ยก็ต้องดูตามสถานการณ์นะสูตรที่เอียนพูดไม่ให้สูตรสำเร็จนะมันต้องดูว่าคู่กรณีเป็นยังไงด้วยเนาะพี่อืมเอาละค่ะในเรื่องของกฎหมายนะยังมีหลายประเด็นที่เราจะมาได้เปิดมุมมองความคิดกับสุดยอดูรูของเรานะวันนี้ท่านอายการนุรงกษ์สันอายการพิเศษฝ่ายแผนช่วยเหลือทางกฎหมายแก่ประชาชนสำนักงานอายการสงสุดแล้วก็ดิฉันอนุมาเกษตรพืชผลลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีครับ